Spazzing out Pluto, spazzing out Pluto,
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิไอสัตว์กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล่งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นแต่คิวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิวโอ้ยกูตบปลาช่วงหิวมองตายไอ้ควายกลัวมึงทำไม่ได้กลัวมันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้กูบอกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีก เงินในกระเป๋ายังไม่มี กูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับซิกทีนเย็ดแม่มึงเย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตาลือกูซัดหน้ามึงจนตาปือโถยโคไอ้ควายไอ้กระปือแป๊บเดียวน้องส้นตีน เดียวกูก็ลืมกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดิ
Spazzing out Pluto, spazzing out